มีรอยยิ้มหนึ่ง ที่ถูกสลักไว้บนหิน และจ้องมองกาลเวลามานานกว่า 800 ปี มันไม่ใช่รอยยิ้มแห่งความสุข ไม่ใช่รอยยิ้มแห่งเมตตา แต่มันคือรอยยิ้มบายน รอยยิ้มที่เต็มไปด้วยปริศนา ความทุกข์และความลับ ที่เจ้าของรอยยิ้มนั้นได้ฝากไว้กับอาณาจักรของตนก่อนที่ทุกอย่างจะพังทลายลง จะเกิดอะไรขึ้น หากกษัตริย์ผู้ยิ่งใหญ่ที่สุดองค์หนึ่ง กลับสละความเชื่อดั้งเดิมของบรรพบุรุษ แล้วหันไปนับถือพุทธศาสนามหายานอย่างสุดโต่ง และจะเกิดอะไรขึ้น หากพระพักตร์กว่า 200 หน้าที่จ้องมองเราอยู่ณปราสาทบายน ไม่ใช่ใบหน้าของพระโพธิสัตว์ แต่คือใบหน้าของพระองค์เอง ในฐานะพระพุทธเจ้าผู้มีชีวิต ขอทักทายสหายรัติการ และยินดีต้อนรับสู่ช่องหน้ากากแดง วันนี้เราจะมาตามรอยพระเจ้าแผ่นดิน ผู้เป็นมหาราชองค์หนึ่งของขอม และไขปริศนาว่าการสร้างบายนมหาปราสาทแห่งรอยยิ้มปริศนา คือการสร้างบุญครั้งยิ่งใหญ่ หรือคือการสร้างเพื่ออะไรกันแน่ นี่คือเรื่องราวของพระเจ้าชัยวรมันที่ 7 มหาราชองค์สุดท้ายผู้ยิ่งใหญ่แห่งอาณาจักรขอม กษัตริย์ผู้สร้างโรงพยาบาลและที่พักคนเดินทาง แต่ก็เป็นกษัตริย์ผู้สร้างปราสาทที่ดูน่าอึดอัดที่สุดเช่นกัน และอาจจะเป็นฟางเส้นสุดท้าย ที่ทำให้ความรุ่งเรืองกว่า 400 ปี ต้องถึงกาลอวสาน เรื่องราวของพระองค์มิได้เริ่มต้นบนบัลลังก์นะครับ แต่เริ่มต้นในความพ่ายแพ้ที่น่าอัปยศที่สุด ในปีค.ศ. 1177 กองทัพจามปาศัตรูตลอดกาลของขอม ได้ยกทัพเรือมาตามแม่น้ำบุกเข้าตีนครธมอย่างไม่ทันตั้งตัว พวกเขาปล้นสะดมเผาทำลายและสังหารกษัตริย์ขอม อาณาจักรที่เคยยิ่งใหญ่ตกอยู่ในสภาวะอนาธิปไตยเป็นเวลาถึง 4 ปี ท่ามกลางความสิ้นหวังนั้นนะครับ ได้มีเจ้าชายนอกสายตาผู้หนึ่ง ซึ่งถูกเนรเทศและใช้ชีวิตอยู่ในอาณาจักรจามปามานานหลายปี ได้รวบรวมกำลังพลและกลับมากอบกู้แผ่นดิน เจ้าชายผู้นั้นก็คือชัยวรมัน พระองค์ทรงทำสงครามขับไล่กองทัพจามปาออกไปได้สำเร็จ และในวัยกว่า 50 พรรษา พระองค์ก็ได้ขึ้นครองราชย์เป็นพระเจ้าชัยวรมันที่ 7 กษัตริย์ผู้ต้องแบกรับภาระในการสร้างชาติขึ้นมาใหม่จากเถ้าถ่านแห่งความพ่ายแพ้ แต่สงครามได้ทิ้งบาดแผลที่มองไม่เห็นไว้ ไม่ใช่แค่บนแผ่นดิน แต่ในจิตใจของพระองค์ พระองค์ทรงได้เห็นความทุกข์ ความตาย และความไม่เที่ยง สิ่งเหล่านี้ได้หล่อหลอมให้พระองค์ตัดสินใจทำในสิ่งที่ไม่มีกษัตริย์ขอมองค์ใดเคยทำมาก่อน นั่นคือการละทิ้งศาสนาพราหมณ์ฮินดูที่บูชาเทพเจ้า แล้วหันมานับถือพุทธศาสนานิกายมหายานอย่างเต็มตัว โดยมีพระอวโลกิเตศวรโพธิสัตว์ โพธิสัตว์แห่งความกรุณาเป็นองค์ประธาน รัชสมัยของพระเจ้าชัยวรมันที่ 7 คือยุคแห่งการสร้างที่ยิ่งใหญ่ที่สุด แต่เป็นการสร้างที่แตกต่างออกไป พระองค์ไม่ได้สร้างแค่เทวสถาน แต่ทรงสร้างสาธารณูปโภคเพื่อประชาชน เช่น อโรคยาศาลา โรงพยาบาล102 แห่งกระจายอยู่ทั่วพระราชอาณาจักร ธรรมศาลาที่พักคนเดินทาง 121 แห่ง ตั้งอยู่ตามเส้นทางหลวงสายหลัก การสร้างเมืองใหม่ พระองค์ทรงสร้างนครธมขึ้นมาใหม่ ให้เป็นเมืองหลวงที่แข็งแกร่ง และยิ่งใหญ่กว่าเดิม โดยมีปราสาทบายนเป็นศูนย์กลาง และบายนนี่เองคือปริศนาที่ยิ่งใหญ่ที่สุด มันคือปราสาทที่ผิดไปจากขนบทุกอย่าง สถาปัตยกรรมของมันดูซับซ้อน อึดอัด และอาจจะไม่เป็นระเบียบ ราวกับถูกสร้างขึ้นอย่างเร่งรีบ แต่สิ่งที่น่าขนลุกและเป็นเอกลักษณ์ที่สุดก็คือ พระพักตร์มนุษย์ขนาดมหึมา ที่ถูกสลักอยู่บนยอดปราง 54 ยอด รวมแล้วกว่า 200 พระพักตร์ ที่ไม่ว่าจะเดินไปทางไหน ก็จะมีสายตา ที่ปิดลงนิดหน่อย และรอยยิ้มที่ยากจะอธิบายจ้องมองเราอยู่เสมอ รอยยิ้มนี้คืออะไร และใบหน้าของใคร ทฤษฎีกระแสหลักเชื่อว่าเป็นพระพักตร์ของพระอวโลกิเตศวรโพธิสัตว์ ที่แสดงถึงพระมหากรุณาธิคุณที่แผ่ไปทั่วทุกสารทิศ หรือ ทฤษฎีที่น่าสนใจกว่า เชื่อว่าเป็นพระพักตร์ของพระเจ้าชัยวรมันที่ 7 เอง ในฐานะอวตารของพระโพธิสัตว์ หรือในฐานะพระพุทธราชา กษัตริย์ผู้บรรลุพุทธภาวะ การที่พระองค์สลักใบหน้าของตนเองไว้ทั่วปราสาท คือการประกาศว่าเราคือศูนย์กลางของจักรวาลนี้ เราคือผู้มองเห็นทุกสิ่ง และเราคือพระเจ้าหรือจะเป็นพระพุทธเจ้าในอนาคต ซึ่งเป็นการแสดงอัตตาที่ยิ่งใหญ่ และดูจะขัดแย้งกับหลักการปล่อยวางของพุทธศาสนาอย่างน่าประหลาด มีตำนานหนึ่งที่เล่าขานกันมานาน และพยายามจะอธิบายถึงความแปลกของรัชสมัยนี้ นั่นคือตำนานที่ว่าพระเจ้าชัยวรมันที่ 7 ทรงประชวรด้วยโรคเรื้อน แม้จะไม่มีหลักฐานทางจารึกสลักยืนยันไว้ แต่ในงานของจิตรภูมิศักดิ์ก็ระบุว่าพระองค์เป็นโรคเรื้อนกุฏถัง และก็มีหลักฐานแวดล้อมที่น่าสนใจก็คือการสร้างโรงพยาบาล ทำไมพระองค์ถึงให้ความสำคัญกับการสร้างอโรคยาศาลามากเป็นประวัติการณ์อาจเป็นเพราะพระองค์ทรงเข้าถึงความทุกข์ของการเจ็บป่วยจากประสบการณ์ตรงของพระองค์เอง และก็มีรูปสลักพระเจ้าขี้เรือน ที่ลานพระเจ้าขี้เรือนในนครธมครับ มีรูปสลักของกษัตริย์องค์หนึ่งที่ไม่มีเครื่องทรง และมีลักษณะคล้ายผู้ป่วยโรคเรื้อน หลายคนเชื่อว่านี่คือรูปจำลองของพระเจ้าชัยวรมันที่ 7 การเปลี่ยนความเชื่อการที่พระองค์หันมานับถือพุทธมหายานและพระโพธิสัตว์แห่งการรักษา คือพระไภสัชยคุรุ อาจเป็นเพราะศาสนาฮินดูไม่สามารถรักษาพระองค์ได้ พระองค์จึงหันไปพึ่งความเชื่อใหม่ ด้วยความหวังที่จะหายจากโรค ซึ่งก็สอดรับกับการวิเคราะห์สันนิษฐานของจิตรภูมิศักดิ์ ที่ระบุว่าพระองค์ทรงสร้างอโรคยาศาลาเพื่อไถ่บาปเกี่ยวกับพระโรคของพระองค์ และทฤษฎีที่ดำมืดที่สุดที่เชื่อมโยงกับเรื่องนี้คือการบูชายัญ ในอดีตกษัตริย์ขอมอาจจะใช้การบูชายัญมนุษย์เพื่อสร้างความศักดิ์สิทธิ์ แต่พระเจ้าชัยวรมันที่ 7 ซึ่งเป็นพุทธมามกะ อาจจะไม่สามารถทำเช่นนั้นได้ แต่การก่อสร้างปราสาทขนาดมหึมานี้ ก็ต้องการพลังงานและแรงงานมหาศาลเช่นกันนะครับ และอาจจะมากกว่าสมัยก่อนๆด้วย หรือว่าการก่อสร้างอย่างบ้าคลั่งและไม่หยุดพัก การเกณฑ์ไพร่พลนับแสนมาทำงานจนล้มตาย คือรูปแบบใหม่ของการบูชายัญ พระองค์ไม่ได้สังเวยชีวิตคนด้วยคมดาบ แต่สังเวยด้วยความเหนื่อยล้าและความอดอยาก เพื่อเร่งสร้างบุญบารมีให้ยิ่งใหญ่พอที่จะเอาชนะโรคภัยและกรรมเก่าของพระองค์เอง ปราสาท โรงพยาบาล และถนนหนทาง จึงถูกสร้างขึ้นบนซากศพของไพร่ประชาชนอย่างเงียบๆ หลังจากรัชสมัยของพระเจ้าชัยวรมันที่ 7 อาณาจักรขอมที่เคยยิ่งใหญ่ก็เริ่มเข้าสู่ยุคเสื่อมอย่างรวดเร็ว อะไรคือสาเหตุ มีหลายสาเหตุครับ ผมจะเล่าทีละข้อก็แล้วกัน เช่น การใช้ทรัพยากรจนหมดสิ้น การก่อสร้างขนาดมหึมาและต่อเนื่องได้สูบทรัพยากรและแรงงานของอาณาจักรไปจนเกือบหมด เหมือนคนที่วิ่งสุดแรงจนหัวใจวาย มันจึงเหมือนกับแผ่นดินว่างเปล่า และไม่มีกำลังเหลือพอที่จะฟื้นฟู หรือความขัดแย้งทางศาสนา หลังจากพระองค์สวรรคต กษัตริย์องค์ต่อๆมาได้หันกลับไปนับถือศาสนาฮินดู และได้ทำการทำลายพระพุทธรูปมหายานจำนวนมากที่พระองค์นะครับทรงสร้างไว้ เกิดเป็นสงครามศาสนาที่บ่อนทำลายความมั่นคงจากภายใน หรือการหมดซึ่งเทวราชา พระเจ้าชัยวรมันที่ 7 คือมหาราชองค์สุดท้าย หลังจากนั้นก็ไม่มีกษัตริย์องค์ใดที่มีบารมีเทียบเท่ากษัตริย์ขอมหรือเทียบเท่าพระองค์ที่จะนับได้ว่าเป็นมหาราชอีกเลย อาณาจักรจึงขาดศูนย์รวมจิตใจ หรือการรุกรานจากภายนอก เมื่ออาณาจักรอ่อนแอลงจากภายใน ศัตรูภายนอกโดยเฉพาะอาณาจักรอยุธยาของสยาม ก็ได้เริ่มแข็งแกร่งขึ้น และเริ่มเข้ามารุกราน จนในที่สุดก็สามารถตีนครธมแตกได้ เป็นการปิดฉากความยิ่งใหญ่ของอาณาจักรขอมอย่างสมบูรณ์ มีคนบอกว่า เพราะว่ามีบุรุษคนหนึ่งที่มาจากทาสก็คือเจ้าแตงหวาน ลุกฮือทำการปฏิวัติรัฐประหารสายเลือดวรมันของพระองค์ และตั้งตนเป็นใหญ่แทน และก็พอเป็นใหญ่แล้วก็ไม่สามารถสืบต่อความยิ่งใหญ่ ความรู้ต่างๆได้ จึงทำให้อาณาจักรล้มเหลวลง จะอย่างไรก็แล้วแต่เอาเป็นว่าความยิ่งใหญ่ของขอมสิ้นสุดลงแล้ว รอยยิ้มของบายน จึงอาจจะไม่ใช่รอยยิ้มแห่งเมตตา แต่มันอาจจะเป็นรอยยิ้มสุดท้ายของมหาราช ผู้ที่อาจจะรู้ล่วงหน้าว่าอาณาจักรที่ตนพยายามสร้างจะเป็นอย่างไร ก็เป็นได้ หากผู้ฟังนะครับเคยไปเยือนทั้งนครวัดและนครธมปราสาทบายน ท่านจะเห็นความแตกต่างที่น่าประหลาดใจ นครวัดที่สร้างก่อนมีความสมบูรณ์แบบมากนะครับสวยงามมั่นคง ยิ่งใหญ่มาก เดินทั้งวันก็ดูไม่หมด แต่นครธมนะครับและปราสาทบายนที่สร้างทีหลัง กลับดูเร่งรีบซับซ้อนเกินจำเป็น และมีข้อบกพร่องทางวิศวกรรมมากมายคุณภาพของงานแกะสลัก ภาพสลักนูนต่ำที่บายน แม้จะเล่าเรื่องราวได้มีชีวิตชีวา แต่ความละเอียดความประณีตนั้น มันสู้นครวัดไม่ได้ครับเอาตรงๆราวกับว่าช่างฝีมือถูกเร่งให้ทำงานให้เสร็จโดยเร็วที่สุด หรือโครงสร้างที่น่าหวาดเสียว บายนถูกสร้างขึ้นโดยการต่อเติมและดัดแปลงจากปราสาทหลังเก่า ทำให้โครงสร้างภายในดูสับสนอลหม่าน มีทางเดินที่คับแคบและมืด อึดอัดจริงมีบันไดที่สูงชันผิดปกติ และมีห้องเล็กห้องน้อยมากมายที่ไร้ประโยชน์ใช้สอย มันให้ความรู้สึกเหมือนเดินอยู่ใน เขาวงกตที่น่าอึดอัด ไม่ใช่เทวสถานอันโปร่งโล่งสบาย และก็มีปัญหาการทรุดตัวด้วยการก่อสร้างที่เร่งรีบและโครงสร้างที่ซับซ้อน ปราสาทในยุคของพระองค์นะครับโดยเฉพาะบายนประสบปัญหาทรุดตัวอย่างหนักราวกับว่าแผ่นดินเองก็ไม่สามารถแบกรับน้ำหนักแห่งความทะเยอทะยานอย่างเร่งรีบอันนี้ได้ไหว คำถามคือนี่คือความผิดพลาดของวิศวกรยุคเก่าๆยุคนั้น หรือมันคือความจงใจของผู้สร้างเอง บางทฤษฎีก็เชื่อว่าพระเจ้าชัยวรมันที่7ทรงมีเวลาไม่มาก อาจจะเพราะพระชนมายุสูงหรือเพราะอาการประชวร จึงต้องเร่งสร้างทุกอย่างให้เสร็จในสมัยของพระองค์ แต่ทฤษฎีที่น่าขนลุกกว่านั้นก็คือความซับซ้อนและอึดอัดของบายน คือการจำลองสภาวะทางจิตใจของพระองค์เองจิตใจที่เต็มไปด้วยความทุกข์ความสับสนและความกดดัน ปราสาทจึงไม่ได้เป็นแค่ที่อยู่ แต่เป็นภาพสะท้อน ของจิตใจ ของผู้สร้าง ก็เป็นได้ การที่พระเจ้าชัยวรมันที่ 7 ทรงเปลี่ยนศาสนาของอาณาจักรจากฮินดู ที่นับถือกันมานานหลายร้อยปีมาเป็นพุทธมหายาน ไม่ใช่แค่การเปลี่ยนความเชื่อ แต่มันคือการปฏิวัติที่สั่นสะเทือนไปทั้งสวรรค์และโลกมนุษย์ ลองจินตนาการถึงความรู้สึกของเหล่าพราหมณ์และขุนนางสายเก่าดูนะครับ ที่จู่ๆเทพเจ้าที่พวกเขานับถือสูงสุดพระศิวะเอ่ยพระวิษณุเอ่ย ถูกลดความสำคัญลง และถูกแทนที่ด้วยพระโพธิสัตว์ มันย่อมสร้างแรงต้านและความไม่พอใจอย่างมหาศาล และในทางความเชื่อการกระทำเช่นนี้ อาจถือเป็นการลบหลู่ต่อมหาเทพองค์เดิม และได้นำมาซึ่งคำสาปที่มองไม่เห็น อาถรรพ์แห่งการทำลายคือหลังจากสิ้นสมัยของพระองค์กษัตริย์องค์ต่อมาหันกลับไปนับถือฮินดู ก็ได้มีการทำลายพระพุทธรูปมหายานเป็นการใหญ่ ว่ากันว่าทุกครั้งที่มีการทุบทำลายพระพุทธรูปที่บายน มักจะเกิดเหตุการณ์ประหลาดเช่นฟ้าผ่าโรคระบาดหรือความแห้งแล้ง ราวกับเป็นการต่อสู้ระหว่างพลังเก่ากับพลังใหม่ ความรุ่งเรืองที่ยิ่งใหญ่ที่สุดจึงอาจจะตามมาด้วยคำสาปที่รุนแรงที่สุด เป็นราคาที่อาณาจักรต้องจ่ายให้กับความเปลี่ยนแปลงความเชื่อที่หักดิบจนเกินไป อันนี้ก็เป็นแค่เรื่องเล่าตำนานนะครับ ขอให้ผู้ฟังวิจารณญาณในการรับชม เรื่องราวของพระเจ้าชัยวรมันที่ 7 คือบทเรียนที่ยิ่งใหญ่ที่สุดเกี่ยวกับความทะเยอทะยาน ความทะเยอทะยานของพระองค์ ได้สร้างสิ่งที่น่าอัศจรรย์ที่สุดในโลกนครธมปราสาทบายน อโรคยาศาลา มรดกที่ยิ่งใหญ่ที่ยังคงเหลือมาจนถึงทุกวันนี้ แต่ในขณะเดียวกันความทะเยอทะยานที่ไร้ขีดจำกัดนั่นเองก็อาจจะเป็นสิ่งที่สูบชีวิตและพลังงานทั้งหมดของอาณาจักร จนแห้งเหือด และนำไปสู่จุดจบ มันคือดาบสองคม ที่ด้านหนึ่งคือการสร้างสรรค์ และอีกด้านหนึ่งคือการทำลายล้าง คือระเบิดเวลา และประวัติศาสตร์มักจะจดจำแต่เพียงด้านที่สว่างไสว โดยหลงลืมไปว่าเบื้องหลังแสงสว่างนั้นมันก็ย่อมมีเงาที่ดำมืดสนิททอดยาวอยู่เสมอ และรอยยิ้มของบายนก็ยังคงเป็นปริศนาต่อไป มันอาจจะกำลังยิ้มให้กับความรุ่งเรืองในอดีต หรืออาจจะกำลังมองให้กับโศกนาฏกรรมที่กำลังจะมาถึง ความจริงมีเพียงภาพสลักหินเท่านั้นที่จะรู้ แล้วคุณผู้ฟังล่ะครับ หลังจากได้ฟังเรื่องราวทั้งหมด คุณมองรอยยิ้มแห่งปราสาทบายนเปลี่ยนไปหรือไม่ มันคือรอยยิ้มแห่งพระกรุณาของพระโพธิสัตว์ รอยยิ้มแห่งอัตตาของมหาราช หรือรอยยิ้มที่ซ่อนความ เจ็บปวดของกษัตริย์ของผู้สร้างบางอย่าง หรือบางทีมันอาจจะเป็นทุกอย่างก็ได้ หรืออาจจะไม่ใช่ทุกอย่างก็ได้ เป็นปริศนาที่พระเจ้าชัยวรมันที่7ทรงจงใจทิ้งไว้ เพื่อให้เราคนรุ่นหลังได้ถกเถียงและค้นหาความหมายของมันอย่างไม่รู้จบ และในครั้งต่อไป ถ้าคุณได้ไปเยือนนครธม แล้วเงยหน้าขึ้นไปสบตากับพระพักตร์เหล่านั้น ลองถามตัวเองดูว่าสายตาที่ปิดลงกำลังมองอะไรอยู่ และรอยยิ้มนั้นกำลังยิ้มให้กับคุณ หรือกำลังเย้ยหยันในความไม่รู้ของพวกเรากันแน่ และถ้าคุณชื่นชอบการชันสูตรประวัติศาสตร์ที่ดำมืดและเต็มไปด้วยปริศนาเช่นนี้ การกดไลค์และติดตาม คือเครื่องบูชาที่จะทำให้หน้ากากแดงยังคงมีพลัง และจะเปิดแฟ้มประวัติศาสตร์ตำนาน ความลึกลับ คดีปริศนาในเรื่องต่อไป สำหรับวันนี้ ราตรีสวัสดิ์ครับ